โอ้ มันจุดกับจุดคักเนาะ
เออ จะให้นักทมได้เห็นยังวะ
เหมือนเขาอัดอั้นอะ
รัวเลยรัวรัว
เหมือนเราอัดอั้นนะนะผม เราอัดอั้นบอนาโท
โอ้โห เอาให้หมดนะหมด
คนมาเยอะคนมาเยอะคนมาเยอะ อ๋อเขาจะไปจุดไอ้ตรงที่มันเป็นโต๊ะจีนหรือเปล่า เฮ้ยนาทีหนึ่งแล้วนะ
ไม่โดนหรอกลูก
เออคัก
ใหม่เลยประเดี๋ยว
มึงเอามึงก็เอาคักเนาะตู่